ทีนี้ก็ทำต่อไปเพื่อจะขั้นที่สองนั่นก็ลด ความรู้สึกตัวที่เป็นวิตกวิจารนั่นเสีย ยังเหลือแต่ความรู้สึกที่เป็นสุข เป็นปีติและสุขและเอกัคคตานี่ยังเหลือสามอย่าง หมายความไม่ต้องกำหนดมากไม่รู้สึกไม่รู้สึกมากพร้อมกันถึงห้าอย่าง รู้สึกอยู่แต่เพียงสามอย่างมันแคบเข้ามา ก็เรียกว่าฌานนี่สูงขึ้นไปถึงขั้นที่สอง จึงมีคำว่า ระงับวิตกวิจารเสียได้จึงบรรลุทุติยฌานอันเป็นเครื่องผ่องใสของจิตในภายใน นำให้เกิดสมาธิมีอารมณ์อันเดียวไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิ ใน ในขั้นปฐมฌานที่มีองค์ห้านะรู้สึกความสุข เป็นความสุขที่เกิดมาแต่วิเวก ส่วนในทุติยฌานนี่รู้สึกเป็นสุขเป็นความสุขที่เกิดมาแต่สมาธิ นี่เรียกว่า สุขก็เปลี่ยนอารมณ์ ที่มันยังจะเปลี่ยนต่อไปอีกทีนี้ก็ไปถึงฌานที่สาม ทีนี้ ปีติหายไประงับความรู้สึกที่เป็นปีติเสีย แล้วก็เป็นผู้มี อุเบกขา มีสติเป็นสุขด้วยนามกาย เมื่อตะกี้สุขเกิดจากวิเวกสุขเกิดจากสมาธิ นี่เดี๋ยวนี้มีความสุขด้วยนามกาย คือความสุข ที่เป็น เจตสิกธรรม ล้วนๆขึ้นมา ประกอบอยู่กับจิต นี่เรียกว่าได้บรรลุฌานที่สาม ที่พระอริยเจ้าทั้งหลาย นิยมถือกันว่าคนนี้เป็นคนอยู่อุเบกขาแล้ว มีสติแล้วอยู่เป็นสุขแล้ว เสวยสุขด้วยนามกายคือความรู้สึกทางฝ่ายเจตสิกธรรมเป็นสุขไปหมด ทีนี้ก็ไปถึงขั้นสุดท้ายขั้นที่สี่ละความรู้สึกว่าสุขว่าทุกข์จะได้หมด ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ มันก็เหลืออยู่แต่ เอกัคคตา เรียกว่าสติอันบริสุทธิ์เพราะมีอุเบกขา นั่นปรากฏอยู่ ไม่จัดว่าสุขไม่จัดว่าทุกข์ แต่มันก็ต้องมีความหมายที่เป็นความสุขอยู่นั่นแหละ มันจะเป็นความทุกข์ไปไม่ได้ มันเอาความไม่มีทุกข์ความไม่มีสุขนั่นแหละเป็นสุข ทีนี้ก็ เรียกว่าเป็นผู้ประสบความสำเร็จ ในการบังคับจิตเป็นนายเหนือจิตบังคับจิตได้ใช้จิตทำอะไรได้ เรื่องของสมาธิมันก็สิ้นสุดมันก็เป็นเรื่องของญาณ วิปัสสนาต่อไป เมื่อจิตเป็นสมาธิอย่างนี้แล้วข้าพเจ้า นั่น ครั้นจิตบริสุทธิ์ขาวผ่องไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสเป็น จิต ควรแก่การงานเป็นจิตไม่หวั่นไหว ก็น้อมจิตไปเพื่ออาสวัคคยญาณ น้อมจิตไปเพื่ออาสวัคคยญาณ คือจะทำให้สิ้นอาสวะ ตรงนี้อยากจะบอกเรื่องนอกนอกนอกข้อเรื่องนอกนอกแนวนอก นอกความจำเป็นว่า พระบาลี บางสูตร แล้วเห็นได้เป็นสูตร เก่าแก่เก่าเก่านะ จะพูดถึงว่าพอจิตเป็นสมาธิแล้ว ก็จะน้อมจิตไปสู่อาสวัคคยญาณทั้งนั้นนะ แต่มีสูตรบางสูตร ซึ่งจะเป็นเรื่องเพิ่มขึ้นใหม่หรืออะไรก็สุดแท้ มันจะมีพูดไปถึงว่าพอจิตเป็นสมาธิแล้วน้อมจิตไปเพื่อปุพเพนิวาสานุสยานุสติญาณ คือระลึกชาติได้ ก็น้อมจิตไปเพื่อจุตูปปาตญาณคือความที่สัตว์จุติและบังเกิดไปตามกรรมสองอันนี้แทรกเข้ามา ข้อความมีลักษณะเป็นสัสสตทิฏฐิ เป็นที่รบกวนความรู้สึกอยู่ จะเอาออกก็ไม่มีอำนาจจะเอาออกมันก็มีอยู่ในพระพระในพระบาลีนั่น ปุพเพนิวาสานุสติญาณเห็นคนคนเดียวกันนั่นแหละ ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดโดยคนคนเดียวกันนั่นแหละ ลักษณะอย่างนี้เป็นสัสสตทิฏฐิ ผิดหลักของพระพุทธศาสนา แต่แล้วมันก็มีมีในพระบาลี ในพระไตรปิฎกนั่นเอง เมื่อมันมีอยู่เป็นสองอย่างอย่างนี้ อาตมาก็เลยเลือกเอาฝ่ายที่มันไม่มี ไม่มีไม่มีปุพเพนิวาสานุสติญาณไม่มีจุตูปปาตญาณเป็นหลัก เลยถือเป็นของเดิมแท้ ไอ้ที่ใส่ปุพเพนิวาสานุสติญาณและจุตูปปาตญาณเข้ามาอย่างยืดยาวนี่ สงสัยว่าจะเป็นของใหม่ ถ้าสามารถถ้ามีอำนาจเอาออกได้ก็จะเอาออกเสียก็จะจะพ้นจากไอ้ลักษณะสัสสตทิฏฐิว่าคนคนเดียวกันนั่นแหละไปเกิด นี่เรียกว่าเรื่องนอกนอกนอกแนวที่ว่าท่านทั้งหลายไม่ต้องรู้ก็ได้ แต่บอกให้รู้ว่าถ้ารู้ว่ามันก็จะมีประโยชน์บ้างแล้วมันเป็นเรื่องคับอก เป็นเรื่องคับอกอาตมา ว่าทำไมมันจึงแสดงด้วยสูตรที่เป็นสัสสตทิฏฐิข้อความที่เป็นสัสสตทิฏฐิ อยู่ในวิชาสาม ไอ้สองวิชาข้างต้นมันมีลักษณะเป็นสัสสตทิฏฐิ อยากจะเอาแต่วิชาที่สามคืออาสวัคยญาณ นี่ในสูตรนี้จะวิโสธนสูตรนี่พอ บรรลุจตุตถฌานในส่วนสมาธิแล้วก็น้อมจิตไปเพื่ออาสวัคยญาณเลย ไม่น้อมไปเพื่อปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติ หรืออุจุตูปปาตญาณคือว่าสัตว์คนนั้นไปตามกรรมดื่มด่ำไปตามกรรมคนเดียวดูดดำไปตามกรรม เมื่อจิตเป็นสมาธิถึงที่สุดและจิตนั้นพร้อมคือว่า เป็นกัมมนียะเป็นกัมมนียะ อย่างที่คนสมัยใหม่เขาเรียกว่า active active ถึงที่สุดแล้วเดี๋ยวนี้ จึงน้อมจิตที่เป็น active ถึงที่สุดนี้ให้ให้พิจารณาเรื่อง อาสวะ จนรู้ชัดตามเป็นจริงว่าอะไรเป็นทุกข์อะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อะไรเป็นความดับทุกข์อะไรเป็น ทางถึงความดับทุกข์และว่าอะไรเป็นอาสวะอะไรเป็นเหตุให้เกิดอาสวะ อะไรเป็นความดับแห่งอาสวะอะไรเป็น ทางให้ถึงความดับแห่งอาสวะ พ่วงพ่วงเขาไว้สองชุดในในญาณญาณเดียวกันคืออาสวัคยญาณ นี่ก็รู้ความสิ้นไปแห่งอาสวะ เรื่องมันก็จบ นี่เมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้จิตก็พ้นจากกามาสวะ พ้นจากภวาสวะพ้นจากอวิชชาสวะ นี่ครั้นจิตพ้นแล้ว มันก็เกิดญาณรู้ว่าจิตพ้นแล้ว จิตพ้นแล้วญาณนั้นเป็นวิมุตติญาณนี่ ทีนี้ก็ เป็นวิมุตติวิมุตติจิต นี่ก็เกิดวิมุตติญาณทัศนะเกิดความรู้ความเห็นว่าจิตหลุดพ้นแล้ว ข้าพเจ้าจึงรู้ชัดว่าเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้า สำหรับข้าพเจ้านะ ชาติสิ้นแล้ว ความเกิดสิ้นแล้วจะเกิดทางกายจะเกิดทางจิตใจอะไรก็ตามขึ้นชื่อความเกิดแล้วสิ้นแล้ว พรหมจรรย์ประพฤติจบแล้ว กิจที่จะต้องทำเพื่อดับทุกข์ไม่มีอีกต่อไป กิจที่ต้องทำเพื่อความดับทุกข์ไม่มีอีกต่อไปนี่ก็จบ ที่ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ข้าพเจ้ารู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้จึงถอนเสียได้ด้วยดี ซึ่งอหังการะมมังการะและมานานุสัย ที่เกิดขึ้นเนื่องในกายนี้หรือนอกกายนี้ นี่พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเธอเพลิดควรเพลิดเพลินควรบันเทิง ในภาษิตของภิกษุนั้นและกล่าวว่าสาธุสาธุ และควรจะ <laughs> สนับสนุน ให้กำลังใจว่าข้าพเจ้า ได้พบเห็นท่านผู้ประพฤติพรหมจรรย์เช่นนี้เป็นลาภของข้าพเจ้า เป็นการเห็นที่ดีของข้าพเจ้าที่พวกพระเจ้าได้แล้วในที่นี้ นี่เรื่องมันจบ สรุปความว่าจุดใหญ่สำคัญที่พระพุทธเจ้าท่าน ทรงยกขึ้นมาให้ภิกษุ สอบถามก็คือ เรื่องการละอหังการะมมังการะมานานุสัย แล้วก็ซักเอาบุคคลนั้นนะที่มา มามาบอกว่าวันนี้ประพฤติจบแล้วเนี่ยว่าประพฤติอย่างไร นี่คนนั้นเขาก็เล่าไปตามลำดับตามลำดับตามลำดับ เหมือนเหมือนที่ที่ที่บรรยาย เสร็จแล้วก็ สิ้นอาสวะ คำว่าสิ้นอาสวะมันก็เป็นเรื่องเดียวกันกับ สิ้นอหังการะมมังการะมานานุสัย ใช้คำว่าถอน เกี่ยวกับคำว่าอนุสัยท่านใช้คำว่าถอน มีกิริยาใช้ต่างๆสำหรับความทุกข์ใช้คำว่าละ สำหรับ อวิชชาใช้คำว่าบรรเทา แต่ความหมายก็อย่างเดียวกันคือไม่มีสิ่งนั้นๆแล้วกัน